เพื่อนๆจ๋ามาเก็บผักกระถินอ่อนกับปูเป้ไปกินกับตำส้มขนมจีน มาจ้ะ ได้ฟักกระถินอ่อนแล้วเดี๋ยวไปกินตำส้มกับปูเป้นะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า <coughs> ผักกระถินอ่อนตำส้มแซ่บๆน้ำกันจ้ะอร่อยอร่อยก็ฉันเด้อ ขนมจีนต้นหอม แซ่บหลายแกเออ พริกเผ็ดเย็นดูเถอะแดงแดง ฉันที่บอกเด้อ ตำส้มถ้าน้ำไม่หลายต้องเป็นแบบนี้ เอาเส้นขนมนะเข้าไปคลุกคลิกคลุกคลิก มันแซ่บ <coughs> ประทานโทษนะคะ <coughs> สงสัยที่แซ่บหลายแกเอ้ย มากินละกัน ตำส้มเต็มถาดเลยจ้า กินเวลาไหนก็แซ่บเวลานั้นเป็นขนมจีนเหนียวนุ่ม โอ้เผ็ด แซ่บหลาย ผักกระถินก็เลยไปคนละทิศละทางเลยแกเออ แซ่บ เสียงนาฬิกาเด้อ แต่นาฬิกาบอกว่าเวลา เท่านี้เท่านี้ แซ่บหลาย เออ นาฬิกาในสวนขึ้นใหญ่เลยเนาะ